สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมไม้ด่างกันนะครับ ดูนะครับ สีสันสดใสนะครับ ก็จะมีสีแดงเลือกๆแต้มอยู่นะครับ ดูแล้วก็แปลกดีนะครับ ก็จะมีหนามสีแดง ใบจะออกสีขาว แล้วก็จะมีสีแดงอมชมพู สีเขียว ตามที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เป็นต้นที่เกิดเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ไปเสริมเติมแต่งมัน <coughs> เกิดเองครับ มันจะด้วยสาเหตุอะไรผมก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันสวยงามดี ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้จักนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกมานะครับว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ มีหนามนะครับ ต้นเล็กๆมีหนาม แต่แปลกตรงที่ว่าหนามเนี่ยจะเป็นสีแดง หนามจะเป็นสีแดงคมนะครับ แล้วใบจะเป็นสีขาว มีจุดสีแดง เนี่ยตามรูปเลยครับ ต้นอะไรเอ่ยนะครับ เพื่อนๆต้นอะไรเอ่ย ช่วยบอกผมที ครับนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ